กลางเดือน
อืม สวยงาม
วิวในโทรศัพท์ที่เราถ่าย
กับของจริงเนาะ
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นใช่มันมองไม่เห็นมัน
ของจริงสวยกว่าเยอะ แต่เราถ่ายลงในโทรศัพท์ไม่ค่อยสวย
ใช่มันมองเห็นได้ไม่เท่าที่สายตาเรามองเห็น
อืม มาดูจริงอ่ะ แบบสวย
ใช่เราไม่รู้ว่าเราจะ
อืม
ซูมมุมไหนให้มันได้ใช่เนี่ยเบียร์มองลงไปโคตรสวยเลยแต่เบียร์พยายามเอาโทรศัพท์
พี่ว่าสวยนะ เดี๋ยวนี้สวย อืม
หามุมถ่ายยังไงก็ไม่ได้ไม่เห็นเหมือนสายตาเรา
อืม เนาะ มองด้วยตาเปล่านี่แบบงาม โอ้เช้าคงจะเย็นนะดูใช่ไหมเย็นมาก
อุ๊ย สวยอยู่นะ มันต้องเห็นน้ำอูอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม อืม
วันนี้ไม่หนาวพี่เก๋
นะ
ไม่เย็นเดี๋ยวลงมาเล่นน้ำ8
ไม่เย็นบอ
โมงแล้ว8 โมง9
เมื่อ
โมง
วานเราเล่นตอนค่ำป่ะเนาะเย็นเย็น อย่าลืมส่งเลขบัญชีให้พี่เด้อพี่โอนค่าห้องให้
ได้
พี่คุ้มมากเลยนะเมื่อคืนพี่นอนสองห้อง จ่ายแค่ห้องเดียว
<laughs> ไม่แล้วเขาก็ไม่บอกเราว่า
อืม
พี่คะห้องนั้นนอนไม่ได้นะ